สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน บทเรียนแรกในเรื่องนาฏยศัพท์ เด็กๆได้ไปฝึกปฏิบัติกันหรือเปล่าคะ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนกันสักนิดนึงนะคะ เริ่มเลยนะคะลูก การจีบค่ะลูก ยังจำได้ไหมคะ นักเรียนยกมือขึ้นมาจีบไปพร้อมกับมิสเลยนะคะลูก เริ่มจากจีบหงายค่ะลูก จีบหงาย จีบคว่ำ จีบส่งหลัง จีบปรกหน้า จีบปรกข้าง ตั้งวงต่อเลยนะลูก ตั้งวงบน ตั้งวงกลาง ตั้งวงล่าง ตั้งวงหน้า และตั้งวงเทิดค่ะลูก เด็กๆทุกคนปฏิบัติได้แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ มิตรรอชมผลงานการรำของเด็กๆอยู่นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เข้าไปรับชมและปฏิบัติตามมิสกันเลยค่ะ
ค่ะ และในบทเพลงที่เราจะมาฝึกร้องและก็ปฏิบัติท่ารำกันก็คือ บทเพลงที่มีชื่อว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวค่ะลูก สำหรับเพลงนี้นะคะจะมีความค่อนข้างที่จะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นมิสจะนำเนื้อเพลงในท่อนนี้เราเรียกว่าสร้อยนะคะ ท่อนสร้อยของเพลงมาให้นักเรียนได้ฝึกร้องและรำให้ชำนาญสวยงามนะคะลูก และหลังจากนั้นเราจะมาร่วมกันฝึกรำในเพลงนี้ให้จบเพลงกันเลยค่ะ เดี๋ยวในเวลาเปิดเรียนเราจะมารำพร้อมกันนะลูก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปเราไปดูท่ารำกันค่ะ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรานี่แสนอุดมสมบูรณ์ บ้านเมืองราบคาบด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไพศาล สร้างพัน นาไร ทั่วแคว้นแดนไทย เราไทยเราหวาน หมากม่วงหมากขามหมา พร้าวหมากกลางพืชผล ต่างๆล้วนงามตระการ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรานี่แสนอุดมสมบูรณ์ สร้างเมืองราชาด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหง คำจุนให้ชาติไทย ไพศาล สร้างบ้านแปลงเมืองให้เกียรติไทยลือเรื่องไปทั่วทุกถิ่นฐานจูงวัวไปขายขี่ม้าไปขายปวงราชทั้งหลายได้อยู่เป็นสุขสำราญ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแผ่นดินของเรานี่แสนอุดมสมบูรณ์ สร้างเมืองราชาด้วยอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงคำจุนให้ชาติไทย ไพศาล